สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมารีวิวกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง VIU Original นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า My Lovely Liar นั่นเองนะครับ
그렇다면 그런 거예요.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง My Lovely Liar นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของมกซนฮีที่รับบทโดยคิมโซฮยอน หญิงสาวที่มีความสามารถในการได้ยินคำโกหกของคน และแยกแยะได้ว่าใครกำลังโกหกอยู่ ซึ่งเธอได้ใช้พลังนี้ในการทำงานเลี้ยงชีพ ที่วันหนึ่ง เธอได้มาพบกับคิมโดฮาที่รับบทโดยฮวังมินฮยอน นักแต่งเพลงชื่อดังผู้ปกปิดตัวตนของตัวเอง จากเหตุการณ์ที่เขาเคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมแฟนสาวของตัวเอง ที่ได้มาเอิญย้ายมาอาศัยอยู่ข้างห้องของซนฮีทำให้เรื่องราววุ่นๆจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง My Lovely Liar นะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะก็เป็นซีรีส์ของทาง VIU Original นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผมเรียกว่าได้เปิดตัวนะครับคุณฮวังมินฮยอนนะครับในฐานะพระเอกเต็มตัวครั้งแรกนะฮะซึ่งบอกเลยว่าการเปิดตัวครั้งนี้ไม่ธรรมดาด้วยนะครับเพราะว่านางเอกที่เขาได้มาประกบคู่ครับก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือคุณคิมโซฮยอนนั่นเองนะครับซึ่งทำให้ก็เป็นที่น่าสนใจมากว่าสองคนนี้มาเล่นละครเรื่องแรกด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะก็ก่อนอื่นแนะนำตัวละครสั้นๆก่อนเลยนะครับอ่ะคนแรกนะครับก็คือตัวมกซนฮีนะครับที่จะรับบทโดยคุณคิมโซฮยอนนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดนะครับของคุณคิมโซฮยอนนะฮะที่ผมได้ดูก็คือเรื่อง River Where the Moon Rises นั่นเองนะครับเป็นของ VIU Original เช่นเดียวกันไปดูได้นะครับในรอบนี้ครับเธอก็จะมารับบทเป็นนางเอกที่มีพลังพิเศษในการที่ได้ยินคำโกหกของคนนะครับแล้วเธอก็เรียกว่ามาทำอาชีพนี้อย่างเต็มตัวเลยในการมาเป็นนักล่าคนโกหกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเธอครับก็ได้มาเจอกับพระเอกของเรานะครับนั่นก็คือตัวคิมโดฮานะครับที่รับบทโดยฮวังมินฮยอนนะครับซึ่งแน่นอนฮะตัวมินฮยอนนะครับก็เพิ่งเล่นซีรีส์เรื่องล่าสุดนะครับก็คือเรื่อง Alchemy of Souls นะครับในบทของซอยุนสุดหล่อของเรานั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับเขาก็มาเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังที่มีอดีตอันขมขื่นนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปคุยกันในเนื้อเรื่องกันนะครับก็เลยเป็นเรียกว่าคู่พระนางที่ cast มาได้อย่างน่าสนใจนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่อง My Lovely Liar นะครับก็จะเล่าถึงตัวมกซนฮีนะครับก็คือที่รับบทโดยคุณคิมโซฮยอนนะครับตัวมกซนฮีเนี่ยก็คือเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่เรียกว่าได้รับพลังนะครับในการที่จะได้ยินคำโกหกของคนเวลามีคนที่โกหกเข้ามาปุ๊บเวลาเสียงเข้าถึงหูเธอปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกับเป็นเสียงระฆังกระดิ่งเก้งขึ้นมาปุ๊บนั่นแหละครับโกหกอยู่แต่ถ้าเกิด พอพูดมาแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเพิ่มเติมนั่นคือคนคนนั้นไม่ได้โกหกนะครับซึ่งความสามารถเนี้ยเธอได้รับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแล้วเธอก็เรียกว่าใช้พลังนี้ในการทำมาหากินจากเดิมที่ควรจะไปเป็นแบบอัยการไปเป็นตำรวจอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่จะต้องมาจับผิดคนอื่นแต่เธอเลือกที่จะมาทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับเป็นร่างทรงเป็นเจ้าแม่ที่รู้ว่าใครโกหกไม่โกหกแล้วก็คอยไปทำงานให้กับคนรวยหรือคนที่มีเงินในการจ่ายเธอนะครับแล้วก็เธอก็จะคอยไปเป็นที่ปรึกษาไปเป็นนักล่าคนโกหกให้พวกเขาแล้วก็ รับเงินพวกเขามานั่นเองนะครับซึ่งตัวเธอก็เรียกว่าใช้ชีวิตแบบนี้มาอยู่สักระยะหนึ่งจนกระทั่งเธอก็ไปมีปัญหากับนักเลงในท้องถิ่นนะครับทำให้เธอจำเป็นจะต้องมาย้ายอยู่ที่โซลนะครับแล้วก็มาตั้งร้านเป็นร้านไพ่ทาโร่นะครับกับเพื่อนของเธอแล้วก็จะมีทีมงานอีกคนนึงเป็นคนขับรถให้เนี่ยทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ยังคงหากินด้วยวิธีนี้มาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้จุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยมันก็จะมาเล่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือมาพูดถึงตัวคิมโดฮานะครับที่รับบทโดยคุณฮวางมินฮยอนนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าคิมโดฮาไม่ใช่ชื่อจริงนะครับแต่ว่า ชื่อจริงของเขาคือใคร เขาเคยอยู่ที่ไหนมาก่อนก็ไปดูในซีรีส์ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าตอนนี้คุณคิมโดฮานะครับก็เป็นนักแต่งเพลงชื่อดังเจ้าของรางวัลเป็นศิลปินประจำปีอะไรทำนองนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเขาเองก็ได้ร่วมทำงานกับเรียกว่าเป็น ศิลปินไอดอลชื่อดังนะครับอย่างชาโอนด้วยนะครับซึ่งทั้งสองคนก็เรียกว่าลำบากฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆด้วยกันมานะครับจนปัจจุบันนี้ก็คือทั้งคู่คือโด่งดังมากแต่ตัว คิมโดฮาเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่เคยเปิดเผยใบหน้าให้กับคนอื่นเลยครับปกปิดตัวตน ไม่เคยมีคนอื่นนอกจากทีมงาน เห็นหน้าตาเขามาก่อนเลยนะครับและที่สำคัญก็คือตัวตนจริงๆของเขาก็คือเขายังต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาใส่ฮู้ดคลุมเพื่อพยายามที่จะปกปิดใบหน้าของเขานะครับโดยสาเหตุเนี่ยมันมาจากเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่เขาเคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีที่เป็นการเป็นคดีฆาตกรรมแฟนสาวตัวเองนะครับซึ่งปัจจุบันยังไม่รู้ว่าตัวแฟนสาวของเขาตายหรือยังหรือว่าศพอยู่ไหนนะครับทำให้เรียกว่าเขาเคยถูกประณามเคยถูกคนที่แบบไม่รู้ความจริงทั้งหมดมาด่าเขามาทำร้ายเขาทำให้เขาเลยมีอาการแพนิคกับเวลาที่เขาไปเจอคนเยอะๆนะครับทำให้เขาจึงเลี่ยงในการพบปะคนแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาจำเป็นจะต้อง ย้ายจากที่พักสุดหรูของเขาครับไปอยู่ข้างๆห้องนางเอกนั่นเองนะครับทำให้ เรื่องราวมันจึงเริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อตัวพระเอกนะครับผู้ซึ่งเรียกว่าไม่ค่อยมีคนที่จะเชื่อเขาเลยว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยจะได้มาเจอกับผู้หญิงที่สามารถรู้ถึงความโกหกของคนได้มันจึงเป็นเคมีที่น่าสนใจมากแล้วก็ทำให้เรื่องวุ่นวายจึงเริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับคอนเซปต์ของ My Lovely Liar ก็เป็นการที่พระเอกก็เรียกว่าพยายามจะใช้ชีวิตให้เหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีนางเอกคอยช่วยเขาให้สามารถอยู่ในสังคมทั่วไปได้ในการที่จะสามารถเปิดหน้านะครับแล้วก็ตัวนางเอกเองก็เหมือนกับว่าเธอก็มีปมในใจเหมือนกันที่ พอเธอจับโกหกคนได้บ่อยๆนะทำให้ คนใกล้ตัวหรือว่าคนรักเนี่ยมันทำให้เธอมีปัญหากับเรื่องนี้นะเพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเธอไม่สามารถโกหกได้แต่ว่าพระเอกเป็นคนที่ไม่ค่อยโกหกครับมันเลยเป็นเคมีที่แมทกันอ่ะก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับว่าเรื่องราวจะลงเอยอย่างไรนะครับก็ไปลองติดตามรับชมกันได้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนะครับที่ผมได้ดูอ่า My Lovely Liar ไปทั้งหมดสี่ตอนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆนะครับถึงแม้ว่าคอนเซปต์พลังของนางเอกมันจะไปคล้ายๆหลายๆเรื่องนะครับที่บางคนอ่านใจได้บางคนอ่านความฝันได้อะไรโน่นนี่นั่นแต่ว่าเรื่องนี้นางเอกของเราจับโกหกคนได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดใครโกหกต่อหน้าเธอนะฮะต้องย้ำว่าต่อหน้าเท่านั้นนะครับไม่สามารถได้ยินเสียงจากทางอื่นได้ถ้าโกหกต่อหน้าเธอปุ๊บมันจะมีเสียงระฆังหรือกระดิ่งดังขึ้นแก้งขึ้นมาเธอจะรู้ทันทีว่าเขาโกหกนะครับซึ่งนางเอกก็หลักๆก็จะเอาพลังนี้ในการเรียกว่าไปทำมาหากินนะครับเลี้ยงชีพนะครับแล้วก็เราก็จะได้เจอหลายๆเคสที่เธอได้เข้าไป ทำงานให้กับ คนมีตังค์บ้างคนไฮโซบ้างหรือว่าคนทั่วไปที่ขอความช่วยเหลือจากเธอแล้วเธอก็ไปเรียกว่าไปช่วยเหลือพวกเขาแลกกับเงินนะครับก็ทำให้เราก็จะได้เห็นแต่ละเคสเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยธรรมดาทั่วไปมันต้องมีการโกหกอยู่แล้วแต่ว่าเขาโกหกเพื่ออะไรนะครับแล้วว่ามีวัตถุประสงค์อะไรอันเนี้ยคือน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะฮะ พลังของนางเอกเหมือนจะดีนะเหมือนจะดีจริงๆว่าจับโกหกได้ก็ดีนี่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดดีๆนะครับพลังในการจับโกหกมันเป็นดาบสองคมนะเพราะว่าหนึ่งคนเรา <laughs> ผมผมว่าไม่มีทางที่จะไม่โกหกเลยนะเพราะว่ามันจะมีบางครั้งที่ก็โกหกเพื่อหวังดีนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็น white liar อะไรแบบเป็น white lie อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็มันจะมีบางครั้งอย่างเช่นมันจะมีเคสในเรื่องด้วยที่แบบว่าแม่กับลูกที่ไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่าต้องโกหกให้อีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าแบบแม่อิ่มแล้วลูกกินเถอะแต่จริงๆคือโกหกถูกไหมฮะลูกๆก็บอกว่าโอ๊ยหนูไม่กินแล้วหนูให้แม่กินเถอะมันคือคำโกหกที่หวังดีกับอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมันนั่นมันทำให้นะครับพลังของนางเอกเนี่ยมันจับแค่โกหกไงเพราะฉะนั้นมันไม่รู้ว่าคนคนนั้นคิดอะไรอยู่มันจึงเป็นเหมือนดาบสองคมที่บางทีมันโกหกเขาอาจจะหวังดีก็ได้แต่ว่านางเอกตีว่าโกหกไปแล้วนะครับตรงนี้แหละครับมันเลยเป็นคีย์สำคัญของเรื่องที่ทำให้ตัวนางเอกเองถึงแม้ว่าเธอจะมีพลังในการที่จับโกหกคนได้โอเคเธอหาเงินได้มีตังเข้ามาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้แต่ว่า สิ่งนี้แหละมันทำให้เธอมีปมในจิตใจเกี่ยวกับคนรักเพราะว่า นึกออกใช่ไหมครับคนอยู่ใกล้กันคนอยู่ด้วยกันมันจะไม่โกหกเลยผมว่าเป็นไปไม่ได้ครับคนนั้นโกหกแน่นอน ทำให้นางเอกเวลามีแฟนก็คือเธอจะจับโกหกแฟนได้อยู่เสมอนะครับทำให้เรียกว่าความความสัมพันธ์มันก็จะไม่ค่อยมันจะอยู่ด้วยความไม่สบายใจไม่มั่นใจซึ่งกันและกันนะครับซึ่งนั่นคือ pain point ของนางเอกในเรื่องนี้แต่ทีนี้ฝั่งพระเอกเองเป็นไงครับก็โอ้โหพระเอกนี่น่าสนใจที่สุดในเรื่องเลยนะครับเพราะว่าผมว่าช่วงหลังๆเนี่ยแนวโรแมนติก comedy โรแมนติกแฟนตาซีของเกาหลีครับเขาจะไม่เรียกว่าจะไม่เล่าเรื่องเป็นราบเรียบและ ซึ่งที่ผ่านมามันก็จะมีหลายๆเรื่องที่เข้าแก๊ปแบบนี้เหมือนกันครับก็คือ มันเป็นพล็อตแฟนตาซีแหละอ่าพระนางมีปมปัญหานิดหน่อยแต่ว่ามันจะเสริมพวกปมใหญ่ๆเข้ามามีพล็อตการสืบสวนพล็อตตำรวจเข้ามาซึ่งเคสนี้มีการตั้งคำถามเลยครับว่าพระเอกนะฮะ คิมโดฮาที่รับบทโดยคุณควางมินฮยอนเนี่ยผู้ซึ่งตอนนี้เป็นนักแต่งเพลงชื่อดังและปกปิดตัวเองจากความผิดในอดีตของเขาคำถามคือเขาเป็นฆาตกรที่ฆ่าแฟนสาวของเขาจริงหรือไม่ฮะ น่าสนใจไหม คือปกติเรื่องอื่นก็จะแบบว่าอ๋อพระเอกไม่ได้ทำหรอกอ่าพระเอกไม่ได้ทำหรอกพระเอกบริสุทธิ์แล้วมาเจอกับนางเอกที่เป็นคนจับโกหกได้ไงเพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวนางเอกต้องมาช่วยพระเอกแน่เลยไม่ใช่ครับเรื่องนี้ไม่ได้เล่าแบบนั้นครับเรื่องนี้มันเล่าว่าพระเอกเหมือนจะนะเหมือนจะไม่ใช่ฆาตกรเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเขาน่าจะแบบว่าน่าจะเป็นเอ่อเป็นผู้ต้องสงสัยที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วแหละทำให้ที่ผ่านมาก็คือเขา ถูกคนตราหน้าถูกคนประณามทำให้เขาก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนชื่อแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่โซลใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับมันก็จะมีข้อมูลที่ปล่อยมาเรื่อยๆเลยว่าพระเอกก็ไม่ได้มีหลักฐานนะครับไม่ได้มี อะไรที่พิสูจน์ได้เลยว่าเขาไม่ใช่ฆาตกร รวมถึงตอนท้ายของ อี พี สี่ นะครับที่นางเอกได้มาจับโกหกพระเอกครั้งแรกเลยว่าพระเอกมีการโกหกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเลยตั้งข้อสงสัยทันทีเลยว่าเอ๊ะมาสับขาหลอกคนดูใช่ไหมฮะ <laughs> มาสับขาหลอกคนดูใช่ไหมครับให้คนดูระแวงพระเอกใช่ไหมครับว่าพระเอกผู้ใสซื่อผู้ที่เหมือนจะเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำจากสังคมว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยทำให้เขาต้องหลบหนีมาเขาอาจจะไม่ใช่ฆาตกรก็ได้ แต่พอเนื้อหาเริ่มปล่อยมาเรื่อยๆครับกลายเป็นว่าเฮ้ หรือพระเอกมันฆ่าวะหรือพระเอกมันเป็นฆาตกรวะอะไรประมาณนี้เลยน่าสนใจมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับย้อนกลับไปนิดนึงกับกับเคสที่ผมพูดถึงตอนแรกครับ คือบางครั้งเนี่ย ซีรีส์มันอาจจะสับขาหลอกอีกรอบนึงก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาพระเอกพูดว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าแฟนของเขาอ่ะแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้คนนั้นตายก็ได้ทำให้เวลานางเอกจับคำโกหกมันถึงได้ยินครับจึงทำให้เรื่องนี้แหละครับมันคือการตีความเลยครับว่าคำว่าไม่ได้ฆ่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับอันนี้น่าสนใจมากแล้วก็คนเขียนบทและผู้กำกับฉลาดมากในการที่ให้นางเอกมีความสามารถแค่จับโกหกได้ไม่ใช่อ่านใจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเลยสนุกตรงนี้เลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระเอกเนี่ยเป็นฆาตกรจริงๆหรือเปล่าโดยที่นางเอกก็จะค่อยๆไปหาความจริงร่วมกับพระเอกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง แน่นอนครับมันก็จะมีเรียกว่าฝั่งพี่ชายของอดีตแฟนสาวพระเอกอ่ะก็กำลังตามหาความจริงอยู่ด้วยซึ่งเขาก็คงมาตามล่าพระเอกเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงก็จะมีตัวละครสมทบที่เป็นพระรองนางรองก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าพระรองเองก็เป็นตำรวจที่เป็นแฟนเก่านางเอกที่เลิกกันไปเพราะว่านางเอกจับโกหกได้ซึ่งไอ้ตำรวจคนนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับคดีพระเอกอีกกับอีกคนนึงก็เรียกว่าเป็นไอดอลชื่อดังนะครับชาออนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระเอกมาแล้วชอบพระเอกมากๆแต่ว่าพระเอกก็คิดว่าเป็นพี่น้องเนี่ยก็น่าจะเก็บความลับพระเอกอยู่บางส่วนเหมือนกันเพราะว่ารู้จักกันมานานแล้วนะครับก็ทำให้สิ่งเหล่านี้แหละครับมันก็จะมาทำให้สถานการณ์มันน่าจะแบบ ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆในตอนท้ายๆแล้วกันนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงในช่วงแรกๆที่เล่าเรื่องมาคือมันเป็นพล็อตโรแมนติกแฟนตาซีที่ดูเพลินมากสนุกมากแล้วก็ที่สำคัญคือเคมีของคู่พระนางคือดีมากผมชอบเคมีคู่พระนางคือเรียกว่าเป็นคนที่คอยเกื้อหนุนจุนเจือกันที่ต่างคนต่างเสริมกันจริงๆนะครับแล้วโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นแฟนคลับของคุณฮวังมินฮยอนอ่ะผมว่าเรื่องนี้คือแบบสบายดูเพลินคุณมินฮยอนคือโคตรหล่อนะครับคือผมดูคือผมชอบมากเลยโกรธอย่างเดียวก็คือทีมงานทำไมต้องใส่บทให้พระเอกต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาด้วย <laughs> ใช้ไม่คุ้มเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับก็นานๆทีจะเห็นแบบว่าเขาจะเซตให้คู่พระนางเป็นคนชอบฟุตบอลเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละทีมนะครับแล้วก็นานๆจะพูดถึงชื่อสโมสรของอังกฤษด้วยอย่างอย่างนางเอกเชียร์แมนยูพระเอกเชียร์ลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้นานๆจะเห็นแบบว่าเป็นตัวละครหลักที่แบบบ้าฟุตบอลมากๆนะครับถึงขั้นแต่งห้องเป็นธีมของสโมสรเลยก็น่าสนใจมากทั้งสองคนก็ก็เหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้แบบคู่พระนางมันมีความขัดแย้งกันนิดหน่อยนะครับมันจะได้แบบไม่ได้ดูแบบ หวานแหววทั้งเรื่องอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วผมชอบประโยคของนางเอกที่พูดอยู่เสมอนะครับอันนี้เป็นเป็นวลีเด็ดของนางเอกเลยก็คือว่าถ้าเธอพูดว่าใช่นั่นแปลว่าใช่ครับอ่าโคตรเท่นะครับอันนี้ชอบมากๆแล้วก็คุณคิมโซฮยอนคือผมว่าเล่นเหมาะกับบทบาทมากๆเลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง My Lovely Liar นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่จะเล่าเรื่องราวของนางเอกที่มีพลังในการจับผิดคนได้ส่วนพระเอกก็เป็นนักแต่งเพลงชื่อดังที่มีปมที่เขาเคยเป็นผู้ต้องสงสัยในอดีตทำให้เขาต้องปกปิดตัวตนนะครับซึ่งนางเอกก็จะได้มาช่วยเขาในการที่ทำให้เขาสะสางปัญหาในอดีตนะครับทำให้เขาสามารถมายืนหยัดอยู่ในสังคมได้โดยที่มีพระรองกับนางรองเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมีความน่าสนใจมากนะครับแล้วก็บอกเลยว่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับของทั้งคุณคิมโซฮยอนแล้วก็คุณฮวังมินฮยอนห้ามพลาดครับเรื่องนี้คือ นางเอกก็สวยครับพระเอกก็หล่อหล่อนะฮะดูเพลินจริงๆแล้วเคมีคือโคตรดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนชอบแนวแบบโรแมนติกแฟนตาซี comedy อยู่แล้วเรียนเชิญนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันมีมีปมหนักๆอยู่ปมนึงนะครับว่าพระเอกเนี่ย เป็นฆาตกรจริงๆหรือเปล่าด้วยนะครับที่จะคอยทำให้เราสงสัยตลอดทั้งเรื่องนะครับแล้วรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเฉลยออกมายังไงนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง My Lovely Liar นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง My Lovely Liar นะครับซีรีส์นี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของวิวนะครับทุกวันจันทร์และก็วันอังคารนะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe กำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับและถ้าคุณชอบมากๆนะครับหรืออยากสนับสนุนทางช่องนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้นะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย